เหตุการณ์ที่เลี่ยงไม่ได้ และต้องพบเจออยู่ทุกวัน การใช้ชีวิตที่เร่งรีบ ต้องแข่งกับเวลา ทำให้ไม่สดชื่น อารมณ์ไม่แจ่มใส การรับประทานอาหารที่ไม่เป็นเวลา ไม่มีเวลาออกกำลังกาย เกิดภาวะอ้วน ไขมันสะสม และความเครียดที่ต้องเจอ ต้องจัดการด่วน มาเติมความสดชื่นระหว่างวัน ผ่อนคลายไปด้วยเครื่องดื่มอารมณ์ดี โกโก้เข้มข้น รสชาติอร่อย ถูกใจทุกวัย ผสานความแปลกใหม่ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ โกโก้ซิมมี ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล ช่วยควบคุมน้ำหนัก ลดการดูดซึมน้ำตาลและไขมัน ประกอบไปด้วยสารสกัดจากส้ม มีไฟเบอร์สูง ลดการดูดซึมน้ำตาล อุดมไปด้วยฟลาโวนอยด์ กระตุ้นการสลายไขมันหน้าท้อง และเร่งการสลายไขมันสะสม ผงมะม่วง มีวิตามินซีสูง ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดคอเลสเตอรอล และเพิ่มระดับ HDL ให้ความหวานที่ปราศจากคาร์โบไฮเดรตด้วยสารสกัดจากหญ้าหวาน ทั้งยังมีสารสกัดจากถั่วขาว ที่ช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อัลฟาอะไมเลส ไม่ทำให้แป้งถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาล และสารสำคัญต่างๆที่เป็นประโยชน์ ผสานรวมตัวกันเพื่อสุขภาพ ตัวช่วยคุมหิว ลดสัดส่วน ควบคุมน้ำหนัก ดักจับไขมัน บล็อกแป้งและน้ำตาล ปรับสมดุลการขับถ่าย แถมยังต่อต้านอนุมูลอิสระ ให้ทุกๆวันมีแต่ความสดชื่น อารมณ์ดี ผ่อนคลายไปด้วยโกโก้ซิมมี พร้อมสุขภาพและรูปร่างที่ดี ชง ชิม ดื่ม โกโก้ซิมมี จากบริษัทโพลีเฮิร์บเน็ตเวิร์กจำกัด ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน